สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาสู่รายการของ Idea Let's Talk สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมเมย์จาก Idea Initiation นะครับ แล้วก็วันนี้มีผู้ร่วมสนทนากับเรานะครับ ชื่อเอลลี่ เอลลี่ทักทายหน่อย เอลลี่ทักทายหน่อย เอ๊ะสวัสดีค่ะ พี ดี พี เอ มันเป็นคำย่อมาจาก สี่ คำนี้ครับ ก็คือคำว่า Personal Data Protection Act นะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองกำกับควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของ Data ในดิจิทัลนะครับ ซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยจริงๆแล้วได้รับการลงพระราชปรมาภิไธยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าเราก็มีการขยับกันมาเรื่อยๆครับ เพื่อให้หน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยได้มีการเตรียมตัวกัน เตรียมบริษัทกันให้สามารถพร้อมในการที่จะใช้กฎหมายนี้ได้จริง จึงได้มีการเริ่มใช้จริงกันเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ ส่วนถามว่าอ้าวแล้วใครเกี่ยวข้องบ้าง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ากฎหมายนี้เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุคคลทุกคนนะครับบุคคลทุกคนนะครับ
Oh, no, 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 no.
ไม่ใช่แค่เฉพาะเราในฐานะที่เป็นลูกค้า แม้กระทั่งในบริษัทเองหน่วยงานต่างๆ ที่มีพนักงานหรือบุคลากรภายในองค์กร Data ทั้งหมดถือว่าเป็น Data ที่จะต้องได้รับการคุ้มครองจาก พี ดี พี เอ แต่มีอยู่คนคนหนึ่งนะครับที่ พี ดี พี เอ เราไม่คุ้มครอง คนที่ไม่มีลมหายใจแล้วนั่นเองครับ บุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะไม่ถือว่าอยู่ในความคุ้มครองของกฎหมาย พี ดี พี เอ นี้ครับสำหรับรายละเอียดเนื้อหานะครับ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากเรียนรู้คอร์สพิเศษพิเศษแบบพื้นฐานไปจนถึงเข้มข้นเลยเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาที่เราได้นะครับ คือ Idea Initiation แล้วก็สุดท้ายนี้ Idea Create a Better Life ครับ กดไลค์ค่ะ กดไลค์นะคะโบกมือหน่อย บ๊ายบาย หนูคุยกับเขารู้เรื่องไหมลูก?